ในคลิปนี้นะครับทุกคนผมกำลังไต่ rank จะไป100ดาวนะครับแต่ในระหว่างทางเนี่ยผมเจออีกฝั่งเนี่ยเล่นแผนจบไวเว้ยทุกคนแผนจบไวเนี่ยเป็นแผนที่หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักนะครับคือแผนที่หยิบฮีโร่ที่จะเน้นในการจบเลนเดียวให้ไวที่สุดส่วนใหญ่เนี่ยจะจบภายใน3นาทีครับซึ่งเป็นแผนที่ค่อนข้างโกงและเอาไว้ปั๊มดาวนั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่อยากปั๊มดาวไวๆแต่ถึงแม้มันจะเป็นแผนที่โกงแค่ไหนเนี่ยมันก็มีวิธีรับมือนะครับซึ่งฮีโร่ตัว key ในการแก้ทางแผนจบไวนะครับมีตั้งแต่ฉลามไฮโน่พลิกสิกและต้นไม้นะครับซึ่งแน่นอนครับฝั่งตรงข้ามมึงไม่ได้แบนไฮโน่ส่วนฉลามของผมนะครับก็สามารถแก้ทาง comp จบไวได้เหมือนกันครับผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยแกไม่รอดแน่ไอตี้จบไวก่อนที่จะไปรับชมคลิปผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายเติมได้ที่เว็บและ LINE @Golden เติมเกมเติมเกมได้ไม่อั้นพอมีแอดมินดูแลอยู่ 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกเติมไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมนะครับผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มีดีให้เลือกเยอะ skin rare เพียบการันตีโดยผู้ติดตามเพจกว่า 200,000 คนชื่อเพจอยู่ใต้คลิปเลยครับ
มีภาพ
เฮ้ยหรือว่าจะทำคลิป
มีภาพแบบนี้อีกนิดใช่ป่ะ
ชนตี้จบไว
ไฮโน่แล้วกันกันไว้ดีกว่าแก้
อ๋อโอเค
ถ้ามันจบไปจริงแต่มันอ่อยนะ
มันจบไม่ได้ละ
จบไปจริงครับจบไปจริง
โอ
เชื่อมันจะเล่นคอมจบไวจริง
้
เฮ้ยเราก็เล่นบ้างดิ
กดดิกดดิกดดิ
กดดี เอามาดิอะกดดิมาให้สุดนะ
แล้วถ้าเพนะ
กด
เราเตรียมตี้แตกเลยไอ้เหี้ย นั่นแหละ
เอามาครับจบไปครับจบไปต้องเจอตัวนี้
แล้วผมต้องเล่นอะไร
ใช่เหรอตัวเนี้ย
ใช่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 ครับจบไป
ก็เลยฉลามดิ
เล่นอะไรก็ได้อะก็เล่นฉลามไปเรามาจบงาน
ต้องเจอตัวนี้ ฉลามฉลาม เราต้องไปเลนไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่ว่ามันจะ
ใคร
อย่า
เข้าออฟปะ
ชนะ
ขี่รถนะอย่าขี่รถนะอย่าขี่รถนะอย่าขี่รถอย่าขี่รถอย่าขี่รถ
มา
เล่นไหนเนี่ย
อ่ะออฟออฟ ไม่อย่าขี่รถอย่าขี่รถ
ไม่อ่ะ
ก็เผื่อมันไปยนต์อื่นมันจะได้กลับมาขี่
มันจะได้กลับมาทันไง
อ๋อโอเคก็มันจูกออฟแน่มันจูกแน่เลยกูว่า
รถไง คือก็แค่วาร์ปกลับวาร์ปทิ้งไว้เลยเนี่ย
เฮ้ยมันอยู่ล่าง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 อยู่ข้างหน้าเราอยู่หน้าเราอยู่ข้างหน้าเรา
เฮ้ยมันจูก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 เห็นแล้วเห็นแล้ว ดึงมาดึงมาโดนลิงก์ดึงออกนะเว้ยค่อยๆเล่นไม่ต้องรีบ
ไปตีปลาไปตีปลาไป
ค่อยๆนะไม่ต้องรีบนะป้อมปล่อยได้นะเว้ยป้อมปล่อยได้ป้อมปล่อยได้ไม่เป็นไรป้อมปล่อยได้เรากูถอนเดี๋ยวกูตบให้
เราจะตายแล้ว
มันจับเราไม่ได้หรอกเรากันบ้านโคตรโหด
<laughs>
มีแต่ตีฟาร์มรัว
เฮ้ยกูมุดกูมุดกูมุดกูตบหมดเลยเว้ยตรงเนี้ยรอไม่ต้องรีบ
มันอมมันอมมันอม
โอ้ยเหี้ยมันอมคิ้วเนี่ยมาโดนกูแน่กูบอกเลยลายเนี้ย
เฮ้ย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 
MIX มาแน่
เขาจบไวเลยวะ
มา
ๆเฮ้ยพี่โผล่พี่โผล่พี่โผล่
โอ้เอเบกโผล่แมป
เฮ้ยรับหน่อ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 ย
รับ
โอ้ย
โอ้เชี่ย อ้าวมันลงบอดไม่ทันเหรอ
เดี๋ยว
จบไม่ได้หรอกมันจบไม่ได้หรอก
ฟ้าฟ้าเลยน้องฟ้าฟ้ารอบหน้าเดี๋ยวฟ้าเล่น
จบไม่ได้จบไม่ได้จบไม่ได้ โอ้
มันต้องตีป้อมแตก1 นาทีแล้วมันหาวะเนี่ยมันยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
เฮ้ยกูขี่เก็ตมานะเว้ยไปทีมาน้อง
กูอยากจะไปตัดเวฟจริงๆเลย
เฮ้ยกูตบหมด เล่นเลย
ตายอยู่
มันฟิกแล้วไอ้มีคนฟิกแล้วเล่นดิลองเล่นดู
ฮะ
เฮ้ยอมหมด
ผมลงบ่อ
มันอมหมดจริง
โอ้โหแล้วไอ้ตาทีมันเดินเข้าหลุมโอ้โคตรเหลือง
ไว้เชี่ย
โอ้กูตายอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ตายไม่ตายหมดมันจะตายหมดมันจะตายหมด
แวนฟิกแล้วแวนฟิกแล้วดีนะอาวีไม่ต้องคิดอะไรเยอะเล่นของจบไวแม่ง
ลอยตายหมด
แปดโดนแปดโดนแปดโดน
สวย
ตีบ้านไปคืนตีบ้านไป
เอาของปะเอาของปะเอาของปะเอาของเอาของเอาของ
เอาได้เอาได้เอาได้
เอาของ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 มันไปบนปะเนี่ยไอ้เหี้ยโดนจูคืนปะเนี่ย
แยกกันแยกกัน ไปบนแล้วก็วาร์ปกลับ
โอเค
เดี๋ยวผมไปบนรอเดี๋ยวผมเรียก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 มันต้องหมด
ไม่ไปบอลนะ
รีบตามรีบตามจะสี่ละ
อืม เฮ้ยกูตบแบน ถ่ายหมดเลยข้างหลังอ่ะ
ระวังลงวงนะเว้ย
ผมลำอยู่ผมลำอยู่โอ้ยเชี่ยเอ้ยมันอมหมดเลย
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมันอมไป
ไม่เป็นไร ชิวชิวชิว
โดนลิงก์เดินออกนะเว้ยอย่าลืม ไปที่บอลมารับ
มันฟาร์มไปเรื่อยๆมันเอ๋อะเราตัวโหดกว่า ตัวต้นไม้ตัวต้นไม้
เออดึงอยู่ดึงอยู่ดึงอยู่เฉยๆเฮ้ย
เจ็บเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวเอาแต่เลือดเองเดี๋ยว
ได้เวลากดคืนแล้วเว้ยได้เวลากดคืนแล้วเว้ย
เจ็บเว้ย
เดี๋ยวเอาแต่เลือดเองเดี๋ยวเอาแต่เลือดเอง
เฮ้ยเหลือทีมนกไว้ให้กูนะ
เจ็บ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 
นกไป ไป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  มีวงปะ
มาละมาละมาละ
อยากได้มานาวะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
เฮ้ยเราเรื่องนะปะมันต้องรีบนะเว้ยใจเย็นใจเย็น
มันอมมันอม
งั้นพี่เอาคนนี้ก่อนนะเน้นตัดเพื่อนไปเรื่อยๆ
เออ
เจ็บเจ็บ
มีฟิกมีฟิกเดี๋ยวเล่นให้ก่อน
โอเคโอเค
ดูดิโดนกดอ่ะ เฮ้ยมันอมมันอมมันอม
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
ขอบอกใหม่ได้ปะ
วางวงให้หน่อยดิอีกรอบนึงอ่ะ
ได้ได้ได้
มีวงปะ
ขี่สเก็ตมาทันปะ
นะป้อมแตกแล้ว
ไม่ทัน
มันหนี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 
มันหนีแล้วก็วางกับพื้นอ่ะแล้วก็มีสเก็ตมา
เดี๋ยวไปล่างรอ
มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกลูยี่อ่ะ ไม่อยากวาร์ปครับ
เอ้ากูไปบนนะที่อ่ะโดนจู มารอบนอยู่นะเว้ย
เป็ดเรียกปะถ้าเรียกจะไม่วาร์ป
ไม่มีไม่มีไม่มี
เรียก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 
มันไม่มี วิ
ดึงหนักก็ได้เพื่อนไม่ได้มา ไม่ต้องรีบนะ
เป็ดกลางมาเลยน้อง
เนี่ยเรียกได้เรียกได้เรียกได้
ไอ้เนี่ยตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรียกได้นะเว้ย
เรียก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 
มันอมมันอมเพื่อนมามันอมเพื่อนมามันจะกิ้งเอ้ยมันกล้ามันหลุดนะเว้ยมันกล้า
เล่นอยู่
แมงก้าฟิกแมงก้าฟิก
เอามันกล้าดิ เฮ้ยกูถึงเห็นเลยกูถึงเห็นเลย
เฮ้ยมันไม่กลับมันไม่กลับมันไม่กลับเฮ้ย ได้จบกลางเลยจบกลางเลยจบกลางเลย
สั่งจบก็ได้
เว้น กลางอ่ะ บนก็ได้บนก็ได้
หยอกหยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นเลย จบกลางแย่อะไร5 นาทีจบกลางเราจบเร็วเหรอคอมเรา
ได้ตัดเลือดแล้วได้ตัดเลือดแล้ว มันไม่แบนไฮโน่มันพลาดอ่ะแม่งโคตรหา
มัน ใช่ใช่มันต้องเป็นเทโน
มาโคตรง่ายเลย เจ็บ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 
เฮ้ย
มันสนอ่ะ
ปาปีอยู่นะปาปีอยู่ปาปีอยู่ไม่ต้องห่วง
กูโดนตันตายนะเว้ย
ปาปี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 
มีเลือดมีเลือดมีเลือด
เชี่ยกูตาย
แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่แทงป้อมอยู่เล่นเลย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 
กูตาย
สวย
สวยสวยสวย
กลาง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 
ไม่มีเลือดอะ
จบเลยจบเลยจบเลย ขอบคุณครับดาวฟรีอ้าว
จบไม่ได้จบไม่ได้
เออ
จบไงวะ
มีไอ้ไงก็
เออวะ
ไงก็เกิดไงก็เกิดเอาของได้นะเอาของได้นะ
ไปเลยไปเลย
แม่งพลาดตั้งแต่มันกล้าแม่งไม่ได้เอาไอ้นี่มาละไอ้อะไรวะหุ่นแบบเพื่อนแม่งอะ
เอ้ยระวังกลับนะระวังกลับนะ สเก็ต ลาก่อนพี่อ่ะ
อะไรพี่หัว เออ
เอานะผมฟาร์มตาม
พอ
ตีป้อมช้างวะ
ปกติละ
ยังไม่ล้มเลิกอีกเหรอวะ
<laughs> ไป
ล้ม
มันน่าจะจริงๆมันกดยอมแพ้น่าจะไวกว่านะเอ้า
ชนะไม่ได้
<laughs> จริง
มันชนะยากมากเลยนะเว้ย
เรียกได้นะเรียกได้นะ
รอพี่เกิดอยู่
รอพี่อาเกิด
เรียกเลย
โอ้โห
โหตบอย่างนี้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โหตบอย่างนี้ไอ้เหี้ย
โอ้โหตบอย่างนี้ โอ้โหตบอย่างนี้
ดาวฟรีพี่เฉย นะจ้า
ไหววะเฮ้ย
เอาแยะเอาแยะ
มึงเปิดอีก
ไอ้นี่อีกแยะกูว่าแล้วไอ้ต้องไปไอ้เนี่ยไอ้หนุ่มเนี่ยแม่งทุบต่อตลอดเลย
เออ
จบบ้าจบบ้าตีป้อตีป้อ
เอ้ย
ย้อนให้ย้อนให้เผื่อป้อมกลับมาให้
อ่ะ เผื่อนะ
ดูคลิปไม่จบก็ทีนี้งงมากเลยมันทำไมมันถึงเลือกแบน UA ไม่แบนไฮโน่วะไฮโน่มันไม่โกงกว่า
เออ
เออมัน
เหรอวะ
ไอไฮโนมันโกงกว่า
ไม่เป็นไฮโน่มันพลาดตรงนี้แหละ
ไฮโน่มันปาง่ายมากเลยนะเว้ยมันปาแบบไม่ต้องเล็งอ่ะ
มันอันนี้เปล่ามันอยู่ในช่วงลองผิดลองถูกเปล่า
เอาผมมาลองในแรงเนี้ยนะ
เนอะ
ก็คงจะเป็นงาน
ลองไกลจังอะ
อุ้ยได้2 ดาวเลยอ่ะขอบคุณครับที่นี้
ไม่รู้อะ
อะไรอะไอดีปั๊มแรงหรอ
ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรับมือกับตี้แผนจบไวนะครับผมจริงๆแผนจบไวเนี่ยมันก็มีวิธีรับมือหลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นการตัด wave หลังบ้านหรือว่าหยิบ draft ฮีโร่มาแก้ทางอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็พลาดในการลืมแบนไฮโน่นะครับผมเพราะว่าไฮโน่เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้รับมือได้ดีที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าตี้แผนจบไวเนี่ยเขาจะเน้นยืนเป็นกลุ่มเนาะแล้วก็ยืนใกล้ๆ creep อะไรอย่างนี้นะครับผมบอกเลยว่าไฮโน่เนี่ย poke แล้วก็ทำ damage ค่อนข้างฟรีนะครับผมเพราะงั้นเกมนี้เนี่ยเราชนะง่ายมากครับผมแล้วก็โอกาสชนะเนี่ยประมาณ 99% เลยนะถ้าไม่มีอะไรพลาดนะครับเผลอๆ 100% ด้วยซ้ำนะเพราะเรามีไฮโน่นะครับผมบวกกับฉลามเนี่ยก็สามารถเอามาสู้กับแผนจบไวได้เหมือนกันครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะยืนกันเป็นกลุ่มเนาะซึ่งฉลามเนี่ยชอบการยืนเป็นกลุ่มอะไรแบบนี้มากเลยนั่น นเองนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมค่อนข้างสั้นเนาะเพราะว่าแบบเราสวนแล้วก็จบค่อนข้างไวนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ Channel ไซซีนะครับผมแล้วก็ฝากไปกดติดตามช่องอาราติกับ MRX ด้วยนะครับเพราะว่าเรามา collab เล่นด้วยกันในวันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน